ยังก่อ
อยากนอนบอกว่าขึ้นรถ
ขึ้นรถเถอะ <laughs> ขึ้นรถฉันอยากนอน วันนี้นะคะ ด้วยความที่เออแจ็คกี้ก็เป็นห่วงบอสกับซอ
เออห่วง
<laughs> เป็นห่วงนะคะ
ก็เลยบอกบอสกับซอรีบขึ้นรถได้ฉันง่วง
มันเกี่ยวอะไรกันแจ็คกี้เลย
ไป
รถตู้ก็ขึ้นบอสนี่นักข่าวมาแล้วลุงพลกับป้าแตน
เอียงนี่โอ้ย
เขาไปสอนกันเขา
เออเออ
เอาหยังจะเสียหยัง
เจ้าสิเอาขึ้นรถตู้ไปบ่
โอ้ขอทราบบัตรเออเออเออเดี๋ยวคอยเอาให้รอแป๊บเออแล้วคอยเอาให้เอาให้ดอก
ว้ายตายแล้ว ไปแล้วเด้อ
เอาแมนโนมาเจ้าคือขับรถตู้ขึ้น
กระเป๋าเจ้าของเนี่ยเขาจะเอาเงินไม่ไม่เสียไปให้ยายรัดลืมให้มันเนี่ยเราผ่านไปผ่านไปเปิด
โยกโยกเอากระเป๋าเอากระเป๋ามาก่อน
อ่านี่นี่นี่ขอให้สามสิบบาท
หมื่นหนึ่งแล้วเขาโอนเข้าให้
โอเคเจริญกันนะโอเค โดยโดยขอบใจเด้อขอบใจเด้อ เจ้ามาจากบ้านไหนนี่
ไปแล้วเด้อ
เราจะขึ้นไป
เอาขับรถตู้
โดย
ขับเป็นเนาะ
ลงมาลงมาโอ้ย
เดี๋ยวอาร์ตขับเองเมื่อเนี่ย
เราอยู่บ้านเดียวกันกับเจ้า
เดี๋ยวอัดครับเองมื่อนี่
บอกเราลงมาหน่ะแม
เอาลง่มาแกอาดมันจะมากินอย่างอัน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 
ห้าสิบบาทเราได้ที่เจ้าเอานี่เจ้าไว้ยี่สิบบาทนะ
เอ้า
ได้เกินแล้วไปไปเป้าที่ไป
ได้เกินสามบาทแล้ว
รถทิพย์เด้อ
ไปแล้ว บอสส่งซอสเสร็จแล้วเราก็เดินทางต่อ
แม่นมไอ้ายแม่นมอยากเดี๋ยวกิน
เอามันคือ
อิ่มบ้านเพื่อนในนี่เช้านี้
อะไรนะ
เช้านี้อิ่มบ้านเพื่อน
อืม
อีจวงมาขึ้นรถ
เอาอีกวาง
อ๋อ
ไปให้ยักจวงมึงไปถามเชิงมึงไอ้จ้องทีปาดที่ตัวเออโอ้รับแขกดิ
อืม
รับแขกไม่ต้องรับแขกเพื่อทานัง
ขึ้นรถขึ้นรถจะไปหานอนอีละอีเลีย
ไปสัตว์ที่ไม่ใช่โต้ง.